สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นำเสนอเกี่ยวกับกลวิธีการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านจิตใจ 1. ธรรมชาติจะช่วยให้ผ่อนคลาย การไม่ปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อน นับเป็นการสะสมความเครียด ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของคน ควรหากิจกรรมที่ช่วยทำให้ผ่อนคลายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้คุณรู้สึกมีพลัง พร้อมจะทำสิ่งต่างๆในวันถัดๆไป ซึ่งหนึ่งวิธีที่น่าสนใจก็คือการใช้ธรรมชาติบำบัด 2. ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลา 15-30 นาทีในแต่ละวัน อยู่กับตัวเอง เพื่อไตร่ตรองถึงสิ่งต่างๆ ในแต่ละวันนั้น คุณอาจต้องใช้เวลาไปกับผู้คนมากมาย ฉะนั้นการหาเวลาว่างให้กับตัวเอง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นการกำจัดความเครียดของคุณด้วย โดยคุณใช้เวลาส่วนตัวไปกับสิ่งที่คุณชอบ เช่น การอ่านข่าว และดื่มกาแฟยามเช้า หรือพักผ่อนสายตา และผ่อนคลายก็ได้ เพราะเพียงแค่หลับตาและสูดหายใจเข้าลึกๆในเวลาอันสั้น ก็สามารถสร้างสมาธิได้แล้ว การให้เวลาว่างกับตัวเองก็จะทำให้คุณมีสติในการทำงานขึ้นได้ด้วยค่ะ 3. พักผ่อนให้เพียงพอ การตื่นนอนด้วยความสดชื่น เป็นหนทางกำจัดความเครียดอีกหนึ่งวิธี เทคนิคที่ทำให้คุณตื่นนอนด้วยความสดชื่นได้แก่ เข้านอนให้ตรงเวลา และหากิจกรรมทำก่อนนอน เช่น ดื่มชาสมุนไพร พร้อมอ่านหนังสือ หรือจะสละเวลาในการดูรายการโชว์ เพื่อการพักผ่อนที่เพียงพอเป็นต้น หากคุณมีปัญหาในการนอนหลับ ให้คุณลองวิธีการรักษาแบบธรรมชาติ ก่อนใช้ยานอนหลับจากแพทย์ ซึ่งการพักผ่อนที่เพียงพอนั้น จะทำให้จิตใจสงบมากยิ่งขึ้น ไม่กระวนกระวาย มีสติ 4. ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายจะทำให้คุณรู้สึกดีต่อร่างกาย เนื่องจากกล้ามเนื้อจะมีการบีบรัดและผ่อนคลายในขณะออกกำลังกาย อีกทั้งยังทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นอีกด้วย เพราะการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายของคุณลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด และทำให้คุณหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารสร้างความสุข ข้อแนะนำก็คือ หากคุณไม่สามารถออกกำลังกายด้วยการวิ่งได้ คุณอาจจะเดิน ยกน้ำหนัก หรือออกกำลังกายเป็นกลุ่ม เช่น โยคะแทนก็ได้ เลือกกีฬาสักชนิดที่คุณสามารถทำได้ทุกอาทิตย์เป็นอย่างต่ำ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้แล้ว ขอบคุณค่ะ